มื้อนี้นะคะ ขออนุญาตพ่อแม่เดินทางไปที่นครราชสีมานะคะ เพื่อไปขึ้นบ้านใหม่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่กับพี่นุกเกอร์กับพี่เก่งเนาะค่ะ วันนี้มากับแอดมินนะคะมากับคุณพ่อสองคน
สวัสดีครับ
เพราะว่าแม่แหม่มต้องดูแลช่างที่บ้านนะคะ
ขับรถ เออ เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดห้องน้ำ
ไปพ่อ ทำห้องน้ำเสร็จแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวอีกห้องนึง
ปรับ ปรับปรุงอีกห้องหนึ่ง
ปรับปรุงอีกห้องนึง
เออ ต่อเติมอีกห้องหนึ่งครับ
นี่นะคะ วันนี้เรามาที่โกบอน
ที่อยู่ที่โกบอนเฮาส์
เฮา ร้อยเอ็ดซื้อไปก่อนนะคะ พี่นุกอย่าฝากเบิ่งคลิปนี้เด้อ
<laughs>
เมื่อคืนนี้ขอบคุณมาลัยจากพ่อแม่นะคะ ที่ที่โอนมาซอยสนับสนุนมิสลำเพลิน ทั้งหมด สามพันหกร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะ แล้วก็มีของพ่อฮักนูอีก แล้วก็ร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่กับพี่นุกเกอร์กับพี่เก่งอ้ายบอกว่าบ้านหลังนี้จะเกิดขึ้นบ่ได้ถ้าบ่มีพ่อพ่อแม่แม่ของน้องฮักแพงซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งส่วนหลายในการอ่าเฮ็ดให้พี่ประสบความสำเร็จหม้องนี้
อืม
พอเป้าหมายเรามื้อนี้คือหยัง
เป้าหมายเรา เอาอะไรครับ
โคมไฟ โคมไฟอยู่ตรงไหนคะ
อืม
ตรงไปซ้ายมือค่ะ
นู่นลูก ไป ไป ดูโคมไฟหน่อยครับ
อันอาจจั่งซี้ล่ะเฮ็ดบ่เป็น
ฮะ
เป็นโฟมแบบไหนครับพี่
เปิดบ่เป็น ฮะ
โคม
โคม
ครับไปดู ดูเปล่า
ติด
ไปดูก่อน
เดี๋ยว
โอ้ สิได้หยังน้อ เบิ่งโคมไฟสิได้หยังน้อ
เพราะว่าพี่ที่พี่เคยเกริ่นไว้ว่า อู้โคมไฟสวยได้โคมไฟ ถ้าซื้อเป็นกรอบรูปกรอบหยังก็เห็นบ้านอ้ายแบบพื้นที่บ่ได้หลายก็ย้านติดบ่ได้
อืม ไปดูไป ไปดู ไปดู ไปหาเบิ่งได้หยังน้อ
อยู่ไส อยู่ไหน
เฮ้ย เพิ่นว่าเดินไปอยู่ซ้ายมือบ่ลูก
ข้างในเลยครับถ้าเดินไปอยู่ด้านในเลยครับ
ข้างในเลยข้างในเลย สุดในเลย สุดนู้น
อ๋อ
สุดทางเดินนะลูก อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน นู่นไปถึงนู่นไหม
อยากซื้อของที่มันแบบซื้อไปแล้วใช้ได้ ใช้ได้
ใช้ได้แล้วก็ได้ได้เห็นโดนนำ
เพราะคิดว่าถ้าซื้อกรอบรูปไปแล้วต้องเก็บไว้แท้ๆแล้ว <laughs> เพราะว่าแม่ๆก็ไปหลายมื้อนี้แม่ๆอ้าย
อันนี้เครื่องมือช่าง
นี่แบบเนี้ยเขา
ไหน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 
เห็นบ่น่ะข้างหลัง
อ๋อ ไอ้นุกไอ้เก่งอย่าฟ้าวเบิ่งเด้อคลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวสิมาเซอร์ไพรส์ <chuckles>
แต่มันจำเป็นต้องลง นี่ของขวัญวันนี้
เออหม้องหม้องหม้องที่ไอ้เก่งเฮ็ดมุมรับแขกอะ
ใช่
มีอยู่
แมนหยิบเลย
เออเราไป
พอแพงให้พอเถอะอุ๊ยราคาไม่แพง ราคาไม่แพงมาก
อืม
อันนี้สวยอ่ะพอนี่
อันตัวนั้นก็สวยลูก นี่ๆๆๆตัวนี้ก็สวย
ไม่อันเนี้ยอ้าวมาถึง
เออ ตัวนี้ก็สวยนี่ เดี๋ยวๆๆนี่ตัวนี้ก็สวย
อันนี้ได้สามหลอดเลยเหรอ
อ๋อ เป็นเซตนี่ลูก คือเป็นชุด
เอานี่เนาะพอ
เออนี่ก็สวยลูก อ๋อ เลือกง่ายเนาะ มาเห็นถูกใจเอาเลยเนาะ
แต่ว่าอันนี้ก็
<chuckles> บ่เดินเบิ่งก่อนบ่ลูก นี่ๆๆๆตัวนี้ก็สวย นี่ๆๆๆฮะไส
แต่ว่า
เดี๋ยวๆๆเอ้า ออกบ่ได้บัดนี้ เอ้าเอ้ามันสิได้ซื้อเดะออกบ่ได้เออ ตัวนี้ก็สวยรูปรูปดาว
รูปดาวแม่รูปดาว
เออ รูปดาวก็สวยนี่
เอานี้ดีกว่า เอาเลย
เบิดแล้วไป มันเป็นมุมมุมมุมรับแขกไอ้เก่งอยู่ไอ้ที่หน้าโซฟาพอดี
ไม่เราต้องซื้อไปแล้วใส่มันที่มันใช้ได้
แม่นใช้ได้เดะนี่
เพราะคิดว่าซื้อกรอบรูปไปจั่งใดก็กรอบรูปนี่เป็นของแบบพื้นฐานที่หลายๆคนซื้อไปอ่าเป็นของขวัญวันขึ้นบ้านใหม่ของหลายๆคนเนาะแต่ว่า
อืม
อยากให้ซื้อซื้อแล้วเสียเงินแล้วอยากให้อ้ายได้ใช้พร้อมเพราะว่า
อันนี้ก็อันนี้ก็เพิ่มแสง
สิ่งของเล็กๆน้อยๆจากน้องสาว
อืม แสงสว่างภายในบ้าน
เอานี้แหละเอานี้ค่ะ
ตัวนี้แหละครับผม
เดี๋ยวผมเช็คของก่อนนะ
ครับ อา สรุปว่ารูปดาวเนาะ อืม
ถูกนะครับ
ฮักแพงก็อยากมีบ้าง แต่ฮักแพงบ่ได้ขึ้นบ้านใหม่ฮักแพงต่อเติมบ้านเก่าหลังเก่าพออยู่แล้วหลังเก่านี้อยู่ได้เป็นสิบสิบคนเลยพื้นที่มันกว้างอันใดที่พอมีพออยู่ก็ก็ save save ตังในกระเป๋านะคะเก็บไว้ท่าใช้ในอนาคตบัดห่ามีเหตุจำเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยเดี๋ยวถ้าพ่อแม่คนไหนมีแนะนำสำหรับประกันชีวิตแพงอยากเฮ็ดประกันพอประกันชีวิตเวลาเจ็บเวลาไข้เวลาป่วยไปโรงบาลจั่งซี้เหมือนที่เราไปโรงพยาบาลเราจกจกเงินหลายเทื่อ
เฮ็ด เฮ็ด
ทำเนาะ
เออเฮ็ดได้ก็ได้
เดี๋ยวศึกษาแล้วก็ไปเฮ็ด
มาศึกษาเบิ่งก่อนลูก
เพราะว่าเราเดินทางตลอดมันเสี่ยง
ที่มันควบคู่กับประกันอุบัติเหตุด้วย เพราะว่าเราเดินทางเป็นหลัก
อืม อ้าวเพิ่นไปไสคนนั้นน่ะ
ให้เพิ่นไปเช็กของอยู่ลูก เช็กของอยู่ นี่เราแวะซื้ออยู่โกลบอลร้อยเอ็ด อืม ทางผ่านนะครับ มีมีแต่สวยๆลูก อ๋อ อยู่ในโกบอนสิมาฟ้อนจั่งใดเดี๋ยวนี้ เอา ๆ ๆ ๆ อยู่ในโกบอนก็มาฟ้อนครับ เอา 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 เอา
โอ๊ย
เอา
คนเรามันต้องมีการ
ไอ้ตัวนี้ผมไม่ของครับ
อืม
เอาตัวโชว์ก็ได้
ตัวโซ่อ๋อของอยู่นะผม
ค่ะ
เอาตัวโชว์เลยก็ได้ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวผมถอด
ครับผม
สักครู่นะครับ
แต่ว่าอุ๊ย ไฟมันสิบ่เบิดง่ายบ่
บ่เป็นหยัง
ไอ้
หรือมันต้องเสียบปลั๊กบ่คะ
ใช้ไฟ
มี
ตัว
โลด
ถ่าน
นี้มันต้องเสียบปลั๊กอยู่ครับ
เออใช้เสียบปลั๊กนี่แหละ
อ๋อเสียบปลั๊ก ตัวนี้ก็ได้
เอาตัวโชว์นี่แหละครับผม
เดี๋ยวผม ถอดจะเข้าประมาณยี่สิบนาที
ได้ค่ะ
ครับผม ได้ครับ
แล้วก็จะเบิ่งสิ
จ่ายเงินที่ไหนคะ
อ่าเดี๋ยวไปจ่ายเงินด้านหน้านะครับเดี๋ยวขอถอดมาทำความสะอาดก่อน
ให้หนูรอตรงไหน
อ่าด้านหน้าก็ได้ครับเดี๋ยวร้านกาแฟก็ได้เดี๋ยวผมเดินไปหา
โอเค
ครับผม
พ่อแต่มันยี่สิบนาทีเลยเดะ
ฮะ
ยี่สิบนาทีเลยเดะ ถ้าจากวันนี้ ถ้าอันนี้มีของใหม่ไหมคะ
ตัวนั้นเด้ครับ
อืมพวกนี้น่าจะน่าจะเหลือแต่ตัวโซ่ครับผม
อืมได้ๆ
ยี่สิบนาทีเลยอะ
ตัวมันต้องเช็ดก่อน
เขาย้านอีพ่อมันค่ำไหม
กี่โมงแล้วนี่ บ่ายสอง
บ่ายสองแล้ว
ฮอดหกโมงพอดี ห้าโมงพอดี ห้าโมง หกโมง
ตอนนี้ก็บ่มีของใหม่บ่คะ
ต้องเช็ดก่อนครับเดี๋ยวเอาเช็ด
เช็กให้ดูหน่อย แม่อยากรอเพราะว่ายี่สิบนาทีก็ พ่อเติงมักง่วงเวลาขี่รถค่ำค่ำมักง่วง สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกท่าน สวัสดียินดีต้อนรับสู่อิหยังเกาะ Global Home นะคะ วันนี้เรามีสินค้าพิเศษที่แนะนำ อันนี้คือพนักงานค่ะ
อืม เดี๋ยวรอเบิ่ง อืม
ตอนนี้ จกถุงอยู่เล่นดีดีๆ เอ้าคือมีเยลลี่เพชรจ้า แสดงว่าแพงลักเอามา มีจักอัน
เออว่า ของเพชรจ้าเดะนั่น
มีสองอัน อีแม่ก็ญาดกินอันนี้แซ่บ เอาพอคนละอัน
มันคือเยลลี่
มันคือ
เยลลี่เพชรจ้าบ่
กัมมี่ แซ่บแซ่บ แพงสั่งมา เซเว่น อีแม่ยังญาดกินเอาคิดเบิ่ง อืม อร่อย
อ้าว มาแล้ว มาแล้ว
สรุปไม่มีทั้งสองตัวนะคะ ตอนมีตัวไข่
ได้ ได้ตัวใหม่ ใช่ อ๋อ ตัวนี้แม่นบ่ครับ
ครับ
อืม อืม สรุปได้ตัวนี้นะครับนี่ตัวสีฟ้า
เหลือของตัวเดียว
ตัวสีขาวนี่นะครับผม
ไอ้หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
พันสองห้าสิบ
เท่ากันเหรอคะ อ๋อเป็นตัวเดียวกันเลย
หลอด
ใช่ใช่ใช่
หลอด หลอดนี่เป็นหลอดเกลียวแม่นบ่ครับ
มันเป็นหลอดแบบนี้เลยครับ
โอเค
ถ้า บ่ ถ้าเกิดถ้าเกิดมันเสียมันหยังจั่งซี้แหมครับ
เอานี่ค่ะ
ครับเอามันมีขายทั่วไปครับเป็นหลอดขั้วยี่สิบเจ็ด
อือ อืม ครับผม
เอาไหม
โอเคครับ
พ่อ เอามากินนะ
อ้าว <laughs> ไป
ขอกินซะมันแซ่บ
ใส่ตัวเดียวเนาะ
ครับผม
จ้ะ
อา ได้แล้ว
อัปเดตจมูกวันที่ วันที่เจ็ด
นี่วันที่เจ็ดแล้ว อืม สวย ใกล้ยุบแล้วลูกใกล้ยุบแล้ว
แนมนี่ แนมตาแนมนี่บ่เห็นทางเดะ เห็นแต่สันจมูก
<chuckles>
บ่ชินแหม
อ๋อมันต่างกันแม่นบ่ ต่างกับตอนเพิ่นเฮ็ดแม่นบ่
อืม
มันเหมือนมีอะไรมาคั่นกลางกันวะ
ใช่
เนี่ย อัปเดตสันจมูก
สินค้าที่นี่เยอะมากเลยนะคะ แบบ คัน คันนำเสก็สิบ่มีหลายเนาะพ่อ
อืม
อยู่เสเราน่ะ
เออ อยู่นี่มันตัวเลือกเยอะ อยู่ในเมือง
แต่ว่าตอนนั้นที่แพงมาเบิ่งเตียงนอนแหม
โอ้ แพงตอนนั้น
สรุปก็ได้อยู่พู้น
คือไปได้อยู่พู้น <chuckles>
สรุปก็ได้อยู่บ้านถูกถูก แม่ตู้เซฟ
อ๋อ เซฟให้แล้วนี่
บักใหญ่แล้วนี่
อือฮึ
ป๊าดพ่ออันนี้บักใหญ่เบิ่งหกพันเอง
อืม
ที่เราซื้อน่ะจักบาท ที่เราซื้อก็หกพันแม่นติ
อืม เหี้ย
ที่เราซื้อก็หกพัน อันน้อยน้อยหนึ่ง อันนี้บักใหญ่อะ
ตัวใหญ่ใหญ่เลย ใช้สแกนได้พร้อม ใช้นั่นได้พร้อม
อืม
ตัวล็อกตั้งสี่ตัวบักใหญ่
เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งอยู่นี่
เคาน์เตอร์ลูก เคาน์เตอร์ เอ้า เคาน์เตอร์ไหน เคาน์เตอร์นี่แม่นบ่ คือไปพู้น ไปพู้นบ่ โอ้ นู่น ๆ อ้ายเลาอยู่พู้น ไปเช็กเงินอยู่พู้นนะ โอ้ อ่างแบบนี้
เนี่ยชักโครกถูกถูกเองพ่อ เนี่ย
เออ เนี่ย
ถ้าเป็นหยังเขาซื้อคือแพงแท้ เขาบ่น่าไปเบิ่งอยู่หั้นเลย
มันแล้วแต่หม้องแหมลูก แล้วแต่
เบิ่งกล่องเนี่ย
แล้วแต่หม้อง แล้วแต่เนี่ย อึ๊บ อา ได้แล้ว อืม สนุก เช็กบิล เช็กบิล อา ดูตัวเนี่ยนะครับผม อา
สมัครสมัคร
หือ สมัครสมาชิกให้พร้อม
บัดห่าเขามาซื้อแบบของไปแต่งเรือน
บ่เนี่ย ถูกนะลูก ของถูกดี
แม่นถูกกว่าค่ะ
ของถูกดี เดี๋ยวมาสมัครสมาชิกไว้ อา
เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ฝากพ่อแม่กดไลค์กดแชร์ค่ะ ติดตามต่อไปนะคะ ว่าเราจะไปมอบให้พี่ตอนไหน แต่ว่า
จะถึงตอนไหนนะครับ เออ
เดินทางขออนุญาตเดินทางต่อไปที่โคราชนะคะ บ้านบุตานนท์ บาย สวัสดีค่ะ